พาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติ ขออนุญาตชี้แจงลำดับกำหนดการให้กับทุก เมื่อมีการเตรียมความพร้อมบรรยากาศเรียบร้อยของเราในวันนี้ค่ะ และเมื่อพร้อมแล้วดิฉันใครขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ได้เข้าสู่บรรยากาศ
จากอุบัติเหตุและโรคมะเร็ง นอกจากนี้โรคนี้ยังมีอัตราความพิการสูง การศึกษายังมีผลทำให้ความจำเสื่อมในภายหลังอีกด้วย โดยเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่ประเทศถ้าประชาชนขาดความรู้ด้านการป้องกันหรือรักษาอย่างถูกวิธี รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ประกอบพิธีเฉลิมพระเกียรติ กล่าวถ
ขอถวายความอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ ในการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีของประเทศ ทางด้านสาธารณสุข การศึกษา ศิลปวัฒนธรรมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จะขอประพฤติปฏิบัติตนเป็นประชาชนสืบไป ขอถวายความอาลัยอย่างสุดหัวใจ และน้อม
คณะข้าพเจ้าขอเรียนเชิญทุกท่านได้ทำการยืนขึ้น เพื่อสงบนิ่งถวายความอาลัยแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติค่ะ ได้มีสุขภาพที่ดีค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารจากทางสำภาคีเครือข่ายทั้งในจังหวัดกาญจนบุรี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครือข่าย
พระราชทานที่สี่นะคะต่อจากนั้นเนี่ยนอกจากนั้นก็จะมีการขึ้นค่ะเพื่อเพื่อเฉลิมพระเกียรติทั้งพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็ด้านต่างๆพระองค์ท่านก็ยังให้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 ความเมตตานะคะแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนและประเทศชาติในทุกๆด้านค่ะท่านรอง
คุมอาหารคุมน้ำหนัก แล้วก็เช็คโรคประจำตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันค่ะ จากข้อมูลการเร็วแล้วก็ทันท่วงทีค่ะ เพราะฉะนั้นโครงการนี้ที่พระองค์ท่านทรงก่อตั้งขึ้นมาค่ะ ก็ช่วย